อย่าไปคิดอะไรยัง ป่วยก็เวลาป่วยเราก็คิดเองอะไรเองเหมือนคนโบราณ
แต่พอดีไม่ได้ไปเพราะว่ามัวแต่ไปขัดห้องน้ำ
อ๋อ
จะเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปขัดห้องน้ำอยู่
ถ้าไปก็กลัวจะไปเลยใช่ไหม
อ่า
<laughs> ยังอยู่บำเพ็ญกุศล
ก็ดีใจนะฝันว่าเออพ่อมารับไป
ยัง
ดูก็นอนนอนให้ถ่ายรูป
ท่านเสียไปนานแล้วยัง
5 ปีค่ะ6 ปีเนี้ยค่ะ ปี55ปีเสียปี50
ท่านเสียไป